เจ้าชายปลา กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในอาณาจักรอันไกลโพ้นที่มีพระราชาและพระราชินีประทับอยู่ผู้ที่ซึ่งมีความสุขล้นมากที่สุดในโลกเว้นแต่ว่า เมื่อไหร่พระผู้เป็นเจ้าจะประทานลูกมาให้แก่เราสักทีนะ
โอ้
ใช่แล้วค่ะเชื้อพระวงศ์คู่นี้ไม่มีลูกและพระราชินีก็สวดอ้อนวอนทุกวันเพื่อให้เขาเกิดมาสักที และวันหนึ่งก็มีปลาตัวหนึ่งถูกนำมาในห้องครัวหลวงและมันก็ถูกเตรียมเพื่อพระราชาและพระราชินีและทันใดนั้นเอง
โอ้พระเจ้าปลาอะไรช่างสวยงามซะจริงๆ โอ้ท่านได้โปรดไว้ชีวิตเราด้วยเถิด ฮะ แกพูดได้เหรอ
พ่อครัวเองก็เป็นคนโลภซะเหลือเกินจู่ๆเขาก็คิดขึ้นมาว่าถ้านำปลาพูดได้ไปนำให้พระราชินีดูเขาคงได้รางวัลตอบแทนไม่น้อย ดังนั้นพระราชินีก็ตื่นเต้นเมื่อปลาถูกนำไปแสดงต่อหน้าพระพักตร์ นี่มันปาฏิหาริย์หรือไงกัน
หรือจะว่างั้นก็ได้ว่าการสวดอ้อนวอนของท่านได้ผลแล้ว
ดวงตาพระราชินีเต็มไปด้วยน้ำตาพระองค์มีความสุขเป็นอย่างยิ่ง พระราชินีประทานรางวัลให้แก่พ่อครัวมหาศาลและเริ่มใช้เวลาของพระองค์กับเจ้าปลารู้อะไรไหมรู้อะไรไหมเราน่ะอยากมีลูกมาตลอดเลยนะ แต่เราคิดว่าการสวดอ้อนวอนของเราได้รับการตอบรับแล้วเธอจะเป็นลูกชายของเราและจะต้องถูกเรียกว่า เจ้าชายปลา
ขอบคุณครับท่านแม่
วันเวลาผ่านไปพระราชินีก็ยิ่งหลงไหลในตัวลูกบุญธรรม ทั่วทั้งอาณาจักรคิดว่ามันเป็นเรื่องแปลกมากทีเดียวแต่ก็ไม่มีใครกล้าเอ่ยปาก มันก็เกิดขึ้นแล้วล่ะนะ เช้าวันหนึ่งเมื่อพระราชินีทรงตื่นจากพระบรรทมพระองค์เห็นความน่าสะพรึงกลัวเจ้าชายปลาเติบโตขึ้นจนคับโหลแก้ว <gasps> นางกำนัล พระราชินีก็ได้เปลี่ยนโหลแก้วใบใหม่ใหญ่กว่าเดิมให้เจ้าชายปลาแต่อีกครั้งไม่กี่วันหลังจากนั้นเองเจ้าชายก็ดันตัวใหญ่กว่าเดิมอีก ในที่สุดพระราชินีทรงใช้สระน้ำขนาดใหญ่ที่ทำขึ้นเฉพาะเจ้าชายปลาซึ่งมันถูกตั้งไว้ในสวนหลวงเจ้าชายปลาเองก็ดีใจที่ได้บ้านหลังใหญ่โตกว่าเดิม
ขอบคุณครับท่านแม่
อะไรก็ได้นะจ๊ะเพื่อนลูกแม่ สิ่งต่างๆดำเนินไปได้ด้วยดีพระราชาและพระราชินีก็พอพระทัยเป็นอย่างมาก จนกระทั่งวันหนึ่งพระราชินีเห็นน้ำในสระนิ่งเจ้าชายปลาก็ดูเศร้าสร้อยสีขอบครีบนั้นดูซีดเผือดและใบหน้าของเจ้าชายก็ดูไม่มีความสุขโอ้ลูกรัก เป็นอะไรเหรอจ๊ะ ไม่ชอบสระแห่งนี้แล้วหรือไงกัน
ฮ่าไม่ใช่อย่างนั้นหรอกครับท่านแม่ สิ่งที่ลูกอยากได้ก็คือภรรยาดีๆสักคนอยู่ตรงนี้กับลูก ในวันที่ลูกรู้สึกเหงาหงอย
พระราชินีอึ้งสนิทกับคำพูดนั้น แต่ด้วยความที่พระองค์รักลูกชายเหนือสิ่งอื่นใดและมิอาจทนเห็นลูกของตนเสียใจ ลูกเป็นลูกแม่มันไม่ควรมีเหตุผลอะไรทำให้ลูกเสียใจแม่จะหาภรรยาให้ลูกและหาพื้นที่ให้กับโหลแก้วของเธอด้วย และแล้วพระราชินีก็สร้างห้องให้แก่เจ้าชายปลาในโหลแก้ว จากนั้นก็มีโองการออกไปว่าใครก็ตามที่ถวายลูกสาวให้แก่เจ้าชายปลาจะได้รับรางวัลตอบแทนอย่างงดงาม แต่การหาภรรยาสำหรับเจ้าชายปลานั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยและทุกคนที่ทหารเข้าไปหาต่างตอบปฏิเสธข้อเสนอของพระราชินีพวกเขากลัวว่าเจ้าชายปลาคงต้องการภรรยาไปเพื่อแค่กลืนเธอซะ ท้ายสุดแล้วในวันที่ยี่สิบเอ็ดขุนนางหลวงก็ได้มาที่บ้านหลังหนึ่งซึ่งมีหญิงวายร้ายนางหนึ่งอาศัยอยู่กับลูกสาวและลูกเลี้ยงของเธอเมื่อเธอได้ยินข้อเสนอเธอเองก็ตอบตกลงในทันควัน วิเศษไปเลย พวกท่านมาถูกที่แล้วล่ะค่ะลูกเลี้ยงของฉันเนี่ยงามหยดย้อยและเธอจะเป็นศรีภรรยาที่ดีแก่เจ้าชายปลาด้วย พรุ่งนี้ก็กลับมาพร้อมรางวัลแล้วก็พาตัวเธอไปได้เลย ขุนนางดีใจเป็นอย่างยิ่งเขาขอบคุณหญิงคนนั้นแล้วจากไป หญิงวายร้ายได้บอกลูกเลี้ยงของเธอถึงข้อเสนอเด็กสาวผู้น่าสงสารคนนั้นชื่อว่าอาเลียก็ร้องไห้ ไม่ไม่นะคะแม่ได้โปรดเจ้าชายปลาจะฆ่าหนู ฉันไม่สนหรอกนะ ฉันต้องการเงินและแกก็จะต้องทำตามฉัน ทีนี้ก็ไปซักผ้าที่แม่น้ำได้แล้ว ฉันอยากให้แกดูมีสกุลรนช่องในวันพรุ่งนี้ อาเลียนำเสื้อผ้าของเธอไปที่แม่น้ำเธอร้องไห้อย่างขมขื่นเมื่อได้ยินเสียงร้องไห้ของเธองูเห่าเจ็ดหัวสหายของเธอจึงออกมาหา
เป็นอะไรเหรออาเลีย ทำไมถึงร้องไห้
อาเลียบรรยายทุกอย่างให้เขาฟังและงูเห่าเจ็ดหัวก็บอกว่า
ฉันรู้เรื่องนั้นแล้วล่ะ อย่าร้องไห้ไปเลยนะ หยิบก้อนกรวดทั้งสามก้อนตรงนั้นออกมาจากรูของฉัน แล้วเอามันใส่ในชุดของเธอซะ พอเธอเห็นเจ้าชายเข้ามาหา ก็โยนใส่เขาเลย ถ้ามันโดนเขา เขาก็ต้องจมลงไปสู่ก้นสระ แล้วถ้าเขาลอยขึ้นมาบนผิวน้ำอีกครั้ง ก็สู้กับเขาด้วยก้อนที่สอง แล้วถ้ามันเกิดขึ้นเหมือนเดิมอีก ครั้งที่สาม ก็โยนก้อนกรวดก้อนสุดท้ายใส่เขาไปเลย และเขาก็จะเปลี่ยนจากปลาไปเป็นเจ้าชายรูปงาม
เอ้า งั้นก็หมายความว่าเขาไม่ใช่ปลานะสิ
เขาเป็นบุตรของพระราชาและเขาก็ตกอยู่ภายใต้คำสาปของพี่ชายจอมแสบกับพี่สะใภ้ แต่เธอทำลายคำสาปได้ด้วยวิธีที่ฉันบอกเธอไปนั่นแหละ
อ๋อขอบคุณมากเลยจ้ะเพื่อนรัก จากนั้นอาเลียก็หยุดร้องไห้และเดินทางไปยังวังกับขุนนางในวันถัดไป ที่พวกเขาได้พาเธอไปดูห้องเล็กๆน่ารักที่ถูกจัดเตรียมไว้ให้เธอในสระที่ซึ่งเจ้าชายปลาอาศัยอยู่ เธอเป็นภรรยาตัวน้อยน่ารักที่เราต้องการให้แต่งกับลูกชายของเรา อาเลียคงจะมีความสุขมากทีเดียวเมื่อทุกคนเมตตาต่อเธอ ถ้ามันไม่ใช่น้ำเย็นๆมืดๆนี้และความกลัวของเธอว่าเธออาจจะโยนกรวดใส่เจ้าชายปลาไม่ตรงเป้า แต่เธอเองก็ปล่อยให้พวกเขาพาเธอไปที่ห้อง แล้วเธอก็นั่งลงรอเป็นเวลานานพร้อมกับก้อนกรวดในมือ ผู้คนต่างรอคอยอย่างคาดหวังและคิดว่าเจ้าชายปลาจะกระโดดขึ้นมากินแม่สาวน่าเวทนาผู้นั้น แต่ไม่มีอะไรเช่นนั้นเกิดขึ้นเลย แต่เจ้าชายปลาก็ไม่ได้ขึ้นมาที่ผิวน้ำแม้แต่ครั้งเดียว เมื่อเธอเบื่อที่จะรอและทุกคนจากไปค่ำคืนอันเย็นเฉียบมืดมิดก็มาถึง ทุกอย่างเงียบสงัดมีเพียงเสียงจิ้งหรีดร้องที่พอจะได้ยิน ทันใดนั้นเองเสียงน้ำไหลอย่างไวก็กระทบกับสระ อาเลียมองดูมัน ด้วยความหวาดกลัว และปลาตัวใหญ่ก็โผล่ขึ้นมาบนผิวน้ำและว่ายมาหาเธอพร้อมกับอ้าปากกว้าง ด้วยความสั่นเทาอาเลียก็โยนหินก้อนแรกไป ซึ่งมันลงไปตกที่คอของปลาพอดี เจ้าชายจมดิ่งลงไปประหนึ่งก้อนหินในทันทีเมื่อผ่านไปไม่กี่นาทีเจ้าชายก็ขึ้นมาเหนือน้ำอีกครั้ง จากนั้นอาเลียก็โยนกรวดก้อนที่สองซึ่งมันถูกหัวของเจ้าชายพอดีและเขาก็จมลงไปในครั้งที่สองครั้งนี้เจ้าชายปลาก็ไม่ได้ขึ้นมาเหนือน้ำสักพักใหญ่ แต่เมื่อเขาขึ้นมาแล้วเขาก็ร้องด้วยความโกรธและเข้าปะทะอาเลียอย่างบ้าระห่ำ อาเลียเองก็ประหวั่นมากว่าเธอจะโยนหินก้อนที่สามไม่ตรงเป้า ครั้งนี้มันโดนเพียงปลายครีบเท่านั้นเอง คราวนี้เจ้าชายปลาไม่จมลงแต่ดันกลายร่างเป็นเจ้าชายรูปงามแทนที่
เธอ เธอทำลายคำสาปของเรา
โอ้ดีใจจังที่ท่านไม่ใช่ปลาอีกต่อไปแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่าแล้วเราเองก็ดีใจที่เธอไม่เจ็บตัวนะ เราออกไปกันเถอะเราจะได้ไปรับแสงอาทิตย์ในโลกภายนอกกันบ้าง ไม่ต้องอยู่ในสระอีกต่อไปแล้วสินะ
เมื่อพระอาทิตย์ขึ้นวันใหม่ก็มาถึงเรื่องราวแห่งความรักก็เกิดขึ้นเจ้าชายรูปงามสวมอาภรณ์สีทองพร้อมกับจูงมือของอาเลียไปเข้าเฝ้าพระราชินี เมื่อพระราชินีได้ฟังเรื่องราวของเจ้าชาย พระนางก็ดีใจและสวมกอดเขา ไม่เป็นไรเลยที่ลูกแม่จะเป็นปลา เพราะตอนนั้นลูกก็เป็นลูกแม่ และตอนนี้ลูกก็ยังเป็นลูกแม่อยู่ดี
ขอบคุณครับท่านแม่ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างเลย
พระราชาและพระราชินีก็อวยพรให้แก่เจ้าชายและอาเลีย พิธีแต่งงานครั้งใหญ่ถูกจัดขึ้น เจ้าชายและเจ้าหญิงจากทั่วโลกได้รับเชิญมาในงาน และลองเดาสินะ สิ่งที่เขียนอยู่ที่ป้ายต้อนรับคืออะไร เจ้าชายปลาแต่งกับนางเงือกในฝันของพระองค์ โอ้ และพวกเขาก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขค่ะ